กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อวีระศิลโชโต กราบนมัสการครูบาหลวงตา เจริญในธรรมค่ะคุณแม่ชี อุบาสกอุบาสิกา และญาติธรรมที่กำลังติดตามรับฟัง สถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์ การเรียนรู้การศึกษาการปฏิบัติและการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทำการออกอากาศ จากวัดป่าบ้านสร้างขุย ญาติธรรมที่กำลังติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้ สามารถแจ้งผลของการรับฟัง แสดงความคิดเห็น หรือสนทนากับผู้ดำเนินรายการได้ที่หมายเลข ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง มาพบกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันที่ สิบแปด ของเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ค่ะ ก็ใกล้แล้วเนาะ ใกล้วันเวลาที่เราจะได้มาปฏิบัติธรรมแล้วรวมพลคนสีขาวนะคะ เหลืออีกแค่ สี่ วันเนาะ ไม่นานแป๊บเดียว ก็เตรียมความพร้อมแล้วหรือยังคะญาติธรรมเนาะ วันมาฆบูชาเป็นวันที่รวมพลคนสีขาว เราจะมาร่วมปฏิบัติแล้วก็ยังคงไว้ เรายัง อ่า คล้ายกับว่ายังคงคุณงามความดีในใจของเรา มัน มันเป็นสิ่งที่เรายัง ยังคล้ายกับว่าประกาศ ประกาศตัวของเรายังทำคุณงามความดีอยู่เนาะ ค่ะ เพื่อตัวของเราเองนี่แหละ การที่เราได้ฝึกงานทางใจ มันทำให้ชีวิตของเรานี่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัว มันเป็นทั้งสภาพจิตใจของเรา แล้วคนรอบข้าง มันทำให้ชีวิตของเราเนี่ย มันดี การใช้ชีวิตวันหนึ่งคืนหนึ่งนี่ มันดี มันดี คือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราแสวงหามาตลอด คือสิ่งที่ดี อะไรที่มันดีที่สุด คือเราแสวงหาอยู่แล้ว แต่เราก็ส่วนมากจะคว้าน้ำเหลว คือไม่เจอ ไม่เจอของ ของแท้ ไม่เจอของจริงน่ะ พอเราได้มาปฏิบัติธรรม เราถึงได้รู้ว่า อ๋อ ความดีอ่ะมันอยู่ที่นี่เองเนี่ย คือเราจะเห็นแล้วได้สัมผัส แล้วก็ได้ใช้งานมันวันต่อวันวินาทีต่อวินาทีนะคะ ญาติธรรม อ่า ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนาะ ญาติธรรมทางกาฬสินธุ์นะคะ เป็นคุณลุงของแม่ชีเจต ที่ท่านเดินทางมาท่านอุ้ยเอาน้ำปานะมาเตรียมพร้อมถวายพระคุณเจ้านะคะ ลายนาม ผู้เอาน้ำปานะมาเนาะก็คือนางสาวณฤมลนิยนันท์แล้วก็นายเพลินนิยนันท์แล้วก็นางบุษบาสารเหลา แล้วก็เด็กชายณัฐวัฒน์ นิยนันท์นะคะ มาร่วมเป็นเจ้าภาพน้ำปานะถวายพระคุณเจ้า ในช่วงงานเนาะวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ เจ้าภาพน้ำปานะหรือญาติธรรมของเราจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพน้ำปานะก็ขอเชิญนะคะญาติธรรมเปิดให้ญาติธรรมได้สร้างบุญสร้างบารมี ไม่ว่าจะเป็นน้ำปานะหรือว่าจะเป็นโรงทานอาหารแบบนี้ก็ขอเชิญเลยเนาะบางท่านก็บอกว่าอุ๊ยไม่กล้ามาประมาณเนี้ย มาเหอะค่ะทำคุณงามความดีทำเลย อย่าอย่าใช้คำว่าอุ๊ยไม่กล้ามาเนาะมาเลยเมื่อไรที่เรามีใจอยากทำทำเลยนะคะไม่ต้องรอเพราะการรอคอยของเราน่ะมันมันทุกข์ คือเรารอคอยมาตลอดในการใช้ชีวิตของเราคือเรารอคอยมาตลอด ในช่วงที่เราจะทำคุณงามความดีบุญบารมีไม่ต้องรอคอยเอาเลยเนาะตัดสินใจเลยวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้เปิดให้ญาติธรรมของเราอย่างเต็มที่ ส่วน โรงทาน ขนมโคกนี่จะเป็นบ้านกุดนาขามนะคะแต่ยังไม่ระบุว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ท่านบอกว่าเดี๋ยวโทรมาแจ้งว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่แน่นอนก็คือทางกุดนาขามนี่จะเป็นขนมโคกนะคะ แต่ถ้ามีส้มตำแซ่บๆเนี่ยก็โอเคเนาะ กุดนาขามเนาะ เสริมส้มตำแซ่บๆนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เพิ่นมีปลาร้าแซ่บเนาะทางกุดนาขามก็ แต่แจ้งมาบอกว่ามีขนมโคกแน่นอนเนาะอ่ะอนุโมทนาสาธุบุญกับญาติธรรมของเราทางกุดนาขามนะคะ ที่เพิ่นได้ บอกมาแล้วว่าแต่ยังไม่ได้กำหนดวันเนาะจะเดินทางมาเป็น เป็นโรงทานช่วงประมาณเดินทางมาถึงประมาณตีสี่นี่แหละ จะมาเตรียมเตรียมจัดอาหารก็คงประมาณหกโมงเช้าก็คงจะพร้อม กับญาติธรรมของเราได้ปฏิบัติธรรมแล้วในช่วงนั้นฟังเสียงเทศเสียงธรรม แล้วก็เปิดให้ญาติธรรมของเราได้รับอาหาร พักเสร็จเรียบร้อยเจ็ดโมงก็ขึ้น ฟังเทศฟังธรรมอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ถือว่างานของเราก็ต่อเนื่องทั้งวันมันเป็นสิ่งที่มา ฝึกงานทางใจของเรามารับเอาสิ่งที่ดีๆแล้วก็น้อมเข้าสู่การปฏิบัติ สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คล้ายกับว่าชีวิตของเรา ในเมื่อเราได้มีโอกาสมาเจอเพื่อน คือบรรยากาศได้ เพื่อนที่เข้ามาก็ได้สถานที่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือพร้อมหมด แล้วเราเองก็พร้อมเหมือนกัน การที่เราได้เดินเข้ามาคือเราพร้อม คือสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันคล้ายกับว่า แล้ววัน วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เป็นวันมาฆบูชา มันเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วย มันเป็นสิ่งที่ หนึ่ง เรายังได้ร่วมกิจกรรม มันเหมือนกับวันนั้นคือวันนี้ อ่า วันที่ยี่สิบสามนี้ วันนั้นเหมือนกับวันนี้ เนี่ย เรายังมีส่วนร่วมในเรา ในเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เรายังได้มีโอกาส เนี่ย วัน วันมาฆบูชามันเป็นวันสำคัญ วันนั้นกับวันนี้ เนี่ย เราก็ยังมีโอกาส ในวันนั้นมันเป็นวันที่บอกว่ามีพระ พระอรหันต์มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย ทีนี้ถึง ถึงที่ของเรา เราก็มาด้วยใจอ่ะ มาด้วยใจ เรามาด้วยใจน้อมบูชา คือเราน้อมบูชา เรามอพร้อมที่จะถวาย เออ ถวายร่างกายนี้ลงสู่ธรรม ลงสู่ธรรมในการปฏิบัติ คือสิ่งนี้เราได้ฝึก ฝึกมา แล้ววันสำคัญนี้เราก็มาประกาศตัวของเราว่าเนี่ย เรามาน้อม น้อมปฏิบัติเพื่อบูชา เพื่อที่จะให้ใจของเรานี่คลายความยึดคลายความหลง คือเราปฏิบัติบูชา ในครั้งหนึ่งเราได้เข้ามาปฏิบัติบูชา คือสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เลอเลิศและประเสริฐที่สุด เป็นสิ่งที่ทำสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเราเนาะ มันเป็นสิ่งที่ดีๆ ที่เราได้มาฝึกงานทางใจ สิ่งนี้ก็อยากจะพูดแล้วพูดอีกนั่นแหละ ให้ ให้ญาติธรรมของเราเนี่ยได้เปิดใจเนาะ กับการที่เราได้นัดวันประกันพรุ่ง คือตลอดเวลานี่ คือ เออ สิ่งนู้นสิ่งนี้คือเราเสียเวลา สละเวลาเหมือนกับฟ้าร้องเนาะ ข้างนอกเหมือนกับเสียงฟ้าร้องญาติธรรม เอาอย่างนี้ชีขอเปิดไฟเสียงของหลวงพ่อ เพราะชีจะออกไปฟังเสียงฟ้า ถ้าสมมุติว่า เสียงฟ้าร้องต่อเนื่อง ชีก็คงจะปิดสถานีนะคะ ญาติธรรม ชีขออนุญาตออกไปข้างนอกก่อนแล้วให้ญาติธรรมได้ฟังเสียงเทศเสียงธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อไปก่อนนะคะ